และแล้วเราก็เดินทางมาถึงสักที เฮ้ย นี่ไงเจอแล้วเบ็ดใหม่ โอ้โห อย่างเท่ โอ้โห สุดยอดครับทุกคน กดซื้อไปเลยนี่ เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่โก้ SoCyber นะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วฝากน้องๆช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับพี่โก้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่โก้จะพาทุกคนนะครับผมไปทำเบ็ดใหม่ล่าสุดกันนะครับผมซึ่งเบ็ดอันนี้นะครับผมอ่าเป็นราชาแห่งเบ็ดใต้ท้องทะเลนะครับ ก็วิธีการก็คือเราต้องลงมาในน้ำวนนะครับ จากนั้นเมื่อเราลงมาในน้ำวนแล้วนะครับ จุดที่เป็นน้ำวนเนี่ยให้เราลงต่อไปอีกชั้นหนึ่งข้างล่างตรงนี้นะครับ ถ้าใครเคยมาแล้วนะครับ ตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดตกเบ็ดอยู่นะครับผมให้เราลงไปให้สุดเลย กระโดดลงไปเลยก็ได้ หรือใครจะลงบันไดก็แล้วแต่ถนัดนะครับพี่โก้กระโดดลงไปเลย ตรงนี้มันจะมีบึงอยู่นะครับอ่าบึงอยู่ด้านใต้อีกทีหนึ่งซึ่งเดี๋ยวเราต้องมาทำอะไรตรงนี้นะครับ อันดับแรก ให้เราตกปลาธรรมดาเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้จะมีโอกาสได้กุญแจนะครับ ไปยังเกาะใหม่นะครับ นี่โอ้โหพูดถึงตกปั๊บก็มาปุ๊บเลยนะครับผม พี่โก้ใช้เบ็ดออร่าในการตกนะครับ จริงๆคือใช้เบ็ดอะไรก็ได้นะครับ ในการตกขอแค่ให้ตกไม้ติดก็พอนะครับอ่า โอเค เราได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่านะครับ น่าจะเป็น The Depth Key เนี่ยนี่โอ้โหกุญแจใหญ่โตมโหฬารนะโอ้โหยักษ์ใหญ่มากนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมันยังไงต่อนะฮะกับกุญแจนี้เราต้องไปทำอะไรต่อเดี๋ยวเรามาดูกันครับ อันดับที่สองนะครับ เราต้องหามอนให้ครบนะครับในเกาะนี้นะครับอ่าหรือว่า Vertigo ตรงนี้นะครับ มันจะขาดอยู่ตัวหนึ่งซึ่งตัวเนี้ยตกเท่าไหร่ก็ไม่ได้สักทีใช่ไหมคือทำไมถึงตกไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นกุ้งครับอ่าเราต้องใช้กับดักปูนะครับผมอ่ามาดักนะครับผมมาดักกุ้งนั่นเองนะครับโอเคครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าไม่ยากเลยนะครับผมอ่าหลังจากนั้นนะครับผมเราก็มาเปิดนะครับ เอากุ้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็เคลียร์สมุดนะครับผมใน Vertigo เรียบร้อยนะครับผมมาก็เป็นสมุดแกลเลอรี่นะครับผมอ่า มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับอ่า เรียบร้อยครับผมตอนนี้นะครับโอเค ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะกระโดดนะครับผมขึ้นไปบริเวณที่มีแท่งคริสตัลสีแดงตรงนี้นะครับผมอ่านะฮะ และตรงนี้มันจะมี เอ็น พี ซี อยู่ฝ่ามือนะครับ เป็นลูกโป่งแสงนะครับผมอ่า Sunsference ตรงนี้นะครับ ก็คือจริงๆแล้วก็คือดวงวิญญาณเนี่ยซึ่งเราก็ไปคุยกับดวงวิญญาณนี้แล้วก็อย่าลืมถือกุญแจนะครับ เพื่อที่เขาจะปลดล็อกประตูนะครับบานใหญ่เพื่อเข้าไปยังเกาะใหม่ใต้ทะเลนั่นเองนะครับโอเค แล้วเราก็จะเสียกุญแจไปนะครับ อันนี้จำไว้นิดนึงนะครับผมหลังจากที่เราเปิดไปแล้ว ถ้าเราไม่ออกจากเกมประตูก็ยังเปิดอยู่นะครับ แต่ถ้าเราออกจากเกมแล้วนะฮะเราต้องใช้กุญแจมาเปิดใหม่ นั่นคือเราต้องไปตกกุญแจใหม่นั่นเองนะครับ โอเค หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ เราก็กระโดดข้ามมงข้ามหินไปด้วยนะครับผมมันจะมีด่านอยู่นะครับผมอ่าให้กระโดดนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆ ในนี้นะครับ จะเป็นผลึกคริสตัลซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เหมือนแบบใต้ดินที่แบบมีคริสตัลอะไรแบบนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยให้เรากระโดดไปนะครับผมเรื่อยๆนะครับ แต่พยายามอย่าหยุดเดินนะครับ ถ้าหยุดเดินเมื่อไหร่นะครับ ก้อนหินเนี่ยมันก็จะเคลื่อนที่ทันทีนะครับทำให้แบบเราเดินหรือกระโดดพลาดนะครับ ให้เราเดินไปแบบปกติหรือว่ากระโดดแบบปกตินะครับอ่าไปเรื่อยๆ ถ้าเราตกลงไปตรงนี้ตุยแน่นอนนะครับ โอเค หลังจากเราผ่านด่านนี้มาได้นะครับผม เดี๋ยวด้านหน้านะครับผม มันก็จะมีเมืองหนึ่งเมืองเลยนะครับผม เป็นเมืองเลยนี่ผ่านประตูนี้ไปนะครับผมมาชื่อเมืองมันก็ขึ้นเลยนะครับว่า The Depth นะครับผมมานะประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถตกปลาได้ในนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าปลาเนี่ยแพงมากนะในเมืองใหม่นะโอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่โก้ข้ามไปฝั่งโน้นแล้วกันนะครับ แล้วลองมาตกปลานะครับ ซึ่งสิ่งที่เซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในอัปเดตนี้นะฮะก็คือการที่เราตกแล้วได้หินบ่อยมากนะครับ และที่สำคัญคือเป็นหิน enchant ด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าผู้พัฒนาเนี่ยทำมาดีมากๆนะครับ โอ้โห ตกหมึกใหม่ได้เอ้ย หมึกแปลกๆทั้งนั้นนะครับ octopus นี่ว่าเนี่ย <laughs> โอเคครับผม และมีปลาแปลกๆอีกเยอะและค่อนข้างที่จะราคาดีด้วยนะครับผม เอ้ย เห็นว่าตกได้หินอีกแล้ว ทำไมถึงตกได้หินบ่อย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีภารกิจเกี่ยวกับหินนะครับ และดูปลา อย่างปลาไดโนเสาร์ แถมยังมีปลาอีเวนต์ด้วยนะครับผมในนี้นะฮะซึ่งอีเวนต์มันก็จะขึ้นมาช่วงๆนะครับ เดี๋ยวพี่โก้จะทำเป็นคลิปแยกให้อีกทีนะครับ วันนี้มาสอนหากุญแจนะครับ แล้วก็ หาเบ็ดใหม่นะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะฮะ เราจะต้องทำอย่างไรนะครับผม โอเค อันดับต่อไปนะครับผมให้เรานะครับผมขายของเลยตกเบ็ดฟาร์มตังนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปซื้อเบ็ดนั่นเองนะครับ และเราทำการซื้อเปลือกหอยนะครับผมเพื่อขึ้นไปสู่ด้านบนก่อนนะครับ ทำไมเราถึงต้องขึ้นไปด้านบนนะครับ ที่สำคัญคืออย่าเพิ่งออกจากเกมนะครับ ถ้า quest นี้ยังไม่เสร็จนะครับ ให้เราเอาหิน enchant ที่เราตกได้นะครับ หรือเราไปซื้อจากแม่มดเมอร์ลินก็ได้ที่เกาะซันสโตนนะครับผม ทำการประเมินราคานะครับ เราจะประเมินเพื่ออะไรนะครับ เพื่อเราจะหินหาหิน enchant นะครับผมอ่าแบบจำเพาะนะครับผมสองแบบด้วยกันนะครับผมก็คือหินสายคว้าสีแดงนะครับ แบบ hex นะครับ แบบนี้นั่นเองนะครับอ่าและก็อีกอันนะครับผมอ่านี่เป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับผมก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ S symbol อะไรสักอย่างนะครับ โอเค อ่าหลังจากนั้นนะครับผมแล้วเราก็กลับมาที่น้ำวนนะจริงๆคือลงน้ำวนตรงไหนก็ได้นะครับมันก็จะพากลับมาที่เดิมนะอ่า โอเคหลังจากที่เราลงมานะครับผมก็ให้เราลงมาตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็ขึ้นไปที่เดิมแบบเดิมหมดทุกอย่างนะครับอ่าสังเกตไหมว่าประตูยังเปิดนะครับแต่ถ้าเราออกจากเกมเมื่อไหร่ประตูตรงนี้ปิดนะเราต้องไปตกเบ็ดใหม่นะครับผมโอเคไปตกหากุญแจใหม่นะครับและเราก็กระโดดข้ามไปเหมือนเดิมเลยนะครับไปยังอีกฝั่งนั่นเองนะครับต่อไปนะฮะตอนนี้เดี๋ยวพี่โก้กับพี่จ๋าจะมาสอนวิธีนะครับผมการนำหินไปวางนะครับอ่าซึ่งวันนี้พี่จ๋านะครับผมก็สนับสนุนหลักนะ <laughs> ส่งปลาให้พี่โก้เยอะมากนะครับผมเพื่อที่จะไปซื้อเบ็ดอันนี้เพราะว่าราคาค่อนข้างจะแพงอยู่นะฮะโอเคให้เราว่ายน้ำนะครับผมข้ามมาทางน้ำพุตรงนี้นะครับแล้วมันจะมีสัญลักษณ์ของหิน enchant สีแดงอยู่เห็นปะนะครับของเฮกอยู่นะครับผม โอเค หลังจากนั้นนะครับผมมันจะมีแท่นตั้งหินอยู่ตรงนี้ของสีแดงชิ้นนี้นะครับผมก่อนเลยนะครับอ่าเป็นชิ้นสีแดงแบบสายฟ้านะครับกดไปครับเมื่อกดปุ๊บ ให้เรารีบวิ่งไปเลยนะครับแล้วกระโดดลงตรงนี้นะฮะและมายังอีกสัญลักษณ์หนึ่งนะครับตรงนี้นะครับผมซึ่งเราจะ ใช้หินสีฟ้านะครับผมสีฟ้านะครับผมกดตรงนี้มันก็จะหักหินสีฟ้าไปหนึ่งอันนะครับและเปิดนะครับผม อุโมงค์นะครับหรือว่าเปิดบ่อให้เราดำน้ำลงไปนะครับเพื่อที่จะซื้อเบ็ดในตำนานนั่นเองนะครับอ่าพอหลังจากลงมาตรงนี้นะครับเป็นเขาวงกตนะครับเราพยายามว่ายน้ำให้ดีถ้าให้ดีๆนะครับผมก็ต้องใช้เครื่องดำน้ำขั้นสูงมานะครับผมโอเคตีนเป็ดขั้นสูงมาด้วยนะครับหลังจากที่เราว่ายมาสักพักนะครับผมอ่าให้เราสังเกตข้างบนนะครับมันจะมีน้ำเป็นรูปน้ำแบบนี้อยู่ให้เราขึ้นไปนะครับผมอ่าก็จะเจอกับเบ็ดอันใหม่แล้วนี่โอ้โหเท่านี้เองครับผมอ่าหากใครชอบนะผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะเออได้มาแล้วครับผมง่ายๆเข้าใจในคลิปเดียวนะครับผมอ่ะแล้วคุณสมบัติของเบ็ดตัวนี้เนี่ยครับผมดีอย่างไรนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมซึ่งค่า status ของเบ็ดตัวนี้นะครับผมหรือว่าเบ็ดตัวนี้นะฮะเออนะครับผมมันดีหมดทุกอย่างเลยยกเว้นควบคุมอย่างเดียวนะครับแต่ไฮไลท์ของมันเลยก็คือก็คือลดความเร็วในการล่องนะครับผมอ่าลง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือเวลาเราปานะครับแทบไม่ได้กดและเมื่อเราถือเบ็ดนะครับเหมือนจะมีวิญญาณของเราหลุดออกจากร่าง เท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ก็เอาง่ายๆคือแทบไม่ต้องเขย่านะครับ กดเขย่าทีสองทีนะครับผม คือแบบตกปลาได้เลยนะครับ และที่สำคัญคือตัวเบ็ดเนี่ยนิ่งมากนะครับผม อ่า นะ โอ้โห เป็นเบ็ดที่ค่อนข้างที่จะเสถียรนะครับ แนะนำนะครับผม ถ้าเราเอามาตกปลาทองเนี่ยบอกเลยว่าอย่างดีเลยนะ ปลาทองหมึกอะไรแบบนี้ดิ้นยากมากนะครับผม ที่สำคัญถ้าเรารีนะครับผม ถ้าใครสายตกไวเน้นโชคนะครับผม ตัวนี้นี่ตอบโจทย์เลยนะครับ เพราะว่าเราเอาไปใส่นะครับผมแฮตตี้นะครับผม โอ้โห บอกเลยว่าตกโคตรเร็วนะครับ ส่วนใครสายควบควบคุมนะครับผมก็รีไซเลนก็ได้นะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม หากน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่โก้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้พี่โก้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ รอดูว่ามีอะไรต่อครับ